ก้อยกุ้งพี่น้อง แกงเห็ดฟาง ฮ้อน ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กับพ่อโจบ้านโนนค้อ เมนูแซ่บๆ ครับ ก้อยกุ้ง บ่แม่นพี่น้อง ป่นกุ้ง เคยกินบ่พี่น้อง คล้ายๆ ว่าตำคือป่นนะครับ มุ่นแต่ว่าแซ่บเด้ กินกับข้าวเหนียวนี่ครับ ข้าวเหนียวนิดนึง พอปั้นหนึ่งนี่ล่ะ พิเศษต้องว่ามีบักกอกครับ บักกอกนี่ก็สุดยอดนะครับ ส้มๆ ตำใส่อันกุ้งนี่สุดยอดเลยเนาะ นี่ครับ พอได้ซดร้อนๆ ครับ บ่ได้มาใส่เพราะว่ามันบ่พอ แกงเห็ดฟางครับ ใส่เห็ด พอได้ซดน้ำร้อนๆ อายทนๆ อยู่ครับ แกงใส่ผักแหนหอมนะครับ มา มาพี่น้องมา ง่ายๆ มื้อนี้ นี่ละ ผักง่ายๆ บ้านเฮานี่แหละครับ ป่นเห็ดเพิ่นว่า โอ้ บ่แม่น ป่นกุ้งครับ นะ โอ้ย มุ่นๆ นี่แต่ก็แซ่บครับ คล้ายๆ แจ่วเนาะ นี่หวานๆ เลย กุ้งสดๆ จุ่มเพิ่มเมฆครับ กับเม็ดผักกระโดนนี่เข้ากันดีปานหยัง แซ่บ ฮะ แกงเห็ด หอมเปรย์ ตั้งเนี้ยพี่น้อง หอม ใส่บักกอกน้ำมันก็แซ่บปานหยังเนาะ ตำใส่บักหุ่งก็แซ่บ บักถั่วก็แซ่บ แซ่บพี่น้อง